สวัสดีครับทุกท่าน ผมภิเษก บุตรตานะครับ Senior System Engineer จาก Fortinet ประเทศไทยนะครับ ก็วันนี้จะมาคุยเรื่อง Cloud Security นะครับ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยมีการ adopt business ขึ้นไปบน Cloud ค่อนข้างเยอะนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ เพราะฉะนั้นการดูแลความปลอดภัยบน Cloud เนี่ยก็เป็นเรื่องสำคัญเหมือนกันนะครับ ก่อนที่ผมจะพาไปดูเรื่อง Standard ต่างๆเนี่ยผมพามาดูเรื่อง Report ที่เราทำ Survey กับ แปดร้อยเจ็ดสิบสาม Security Professional ก่อนนะครับว่าเขา concern อะไรบ้างบน Public Cloud นะครับ อันดับแรกเลยก็คือเขาไม่มั่นใจเลยนะครับว่าจะมีความสามารถในการ detect threat หรือภัยคุกคามต่างๆ ที่อยู่บน Cloud ได้แบบ real time นะครับคำว่า real time อันนี้มีความหมายสำคัญ เพราะว่าบน Public Cloud หรือบน Cloud Environment เนี่ยครับก็เซิร์ฟเวอร์เอง Service เองเนี่ยเขามีการ Dynamic ค่อนข้างเยอะนะครับ วันนี้อาจจะมีเซิร์ฟเวอร์แค่ ห้า ตัว Service แค่ ห้า Service นะครับผ่านไป หนึ่ง สัปดาห์ หนึ่ง เดือนเนี่ย Service อ่า Business Requirement เปลี่ยนไปนะครับ อาจจะมี ห้าสิบ เซิร์ฟเวอร์ หนึ่งร้อย Service นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะมี visibility และมี control กับ Cloud Workload เหล่านี้ได้ยังไงบ้างนะครับ อันนี้เป็นเรื่องแรกที่เขา concern เลยครับ เรื่องถัดมาในเรื่องของ visibility and control นะครับเขาจะรู้ได้ยังไงนะครับว่าปัจจุบันเนี่ยมีองค์กรมีการใช้ cloud workload มากน้อยแค่ไหนนะครับ แล้วแต่ละ workload เนี่ยมีความปลอดภัยหรือไม่ปลอดภัยยังไงบ้างนะครับ ถ้ามี workload ที่มีความเสี่ยงจะจัดการยังไงนะครับ อันนี้คือ challenge ตัวที่สองนะครับ อันที่ สาม เป็นเรื่องของ skill นะครับ เป็นเรื่องของความสามารถทักษะของบุคลากรนะครับว่าเวลาขึ้นไปใช้งานบน cloud แล้วเนี่ยแน่นอนครับในการ adopt cloud เนี่ยไม่ห่วง เพราะว่ามีคนเยอะ แต่ในมุมของ security เนี่ยนะครับเราจะให้คนที่มี skill ไป config หรือว่าไป manage policy บน cloud ยังไงได้บ้างนะครับ เพราะว่าคนที่ใช้ cloud เนี่ยโดย nature แล้วก็จะเป็นทีม developer ทีม DevOps เป็นหลักนะครับ ส่วน security ตามไปทีหลังนะครับ แล้ว security ที่ต้องไปดูแลบน cloud เนี่ย skill set มันคนละแบบกับ on premise แบบดั้งเดิมนะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุด concern หลักของผู้บริหารนะครับ ถัดมานะครับทำไมผู้บริหารหรือว่า security professional ถึง concern นะครับ ลองดูบนสไลด์นะครับ ว่าปัจจุบันเนี่ย service ของเราแน่นอนครับ วันแรกอาจจะขึ้นไปใช้หนึ่ง cloud นะครับ พอเริ่มมี requirement มากยิ่งขึ้นเนี่ยแต่ละ cloud service เขาก็จะมี service ที่เขาเก่งอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับมันก็จะงอกไปเป็นสอง cloud สาม cloud เป็น multi cloud hybrid cloud นะครับ ซึ่งแต่ละ cloud แน่นอนครับเขาจะมี security service ไว้ดูแลอยู่แล้วนะครับ แต่ปัญหาสำคัญก็คือ Service วิธีการใช้งานวิธีการ config ในแต่ละ cloud ไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นคนที่จะไปดูแลให้ได้ security level ที่เท่ากันเนี่ยต้องมีskill ที่ที่ดีพอสมควร ที่จะไป cloud ที่หนึ่ง console ที่หนึ่ง cloud ที่สอง console ที่ สอง แล้วทำให้ security มันเท่ากัน อันนี้เป็น challenge ของทุกๆ องค์กรนะครับเพราะว่าในฟังก์ชัน security ของ cloud นะครับตรงกลางของสไลด์นะครับมันจะมีฟีเจอร์หรือ requirement อยู่ว่าการป้องกันหรือการทำ security บน cloud เนี่ยมันเริ่มตั้งแต่ network layer application layer ไปจนถึงตัว cloud workload เองนะครับซึ่ง requirement เหล่านี้เนี่ยเราอาจต้องไปกลับไปดู cloud ของเราเองด้วยเหมือนกันนะครับว่าเขาให้บริการ service เหล่านี้ได้หรือเปล่า ถ้ามีมีเลเวลในการ control ที่ดีพอหรือยังนะครับถัดมามันก็จะมีกลุ่มคนทำงานที่ต้องมาทำงานร่วมกัน ไม่ใช่เฉพาะทีม Dev DevOps Security ก็ต้องมา Network Security อาจจะต้องมา เพราะฉะนั้นการทำงานแบบ silo base เนี่ยอาจจะไม่ตอบโจทย์อีกต่อไปนะครับ มันต้องมีการผสานนะครับบูรณาการซึ่งกันและกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็น challenge หลักๆ ที่อยู่ในโลกของ cloud นะครับ ทีนี้มาดูมาตรฐานที่ทางสกมชเขาประกาศออกมาในราชกิจจานะครับว่า เป็นในลักษณะยังไงนะครับ หลาย ๆ ท่านอาจจะเคยดาวน์โหลดข้อมูลไปอ่านอยู่แล้วนะครับในในเว็บไซต์ของราชกิจจาเลย ผมเอามาสรุปให้ฟังนะครับว่ามาตรฐานตัวนี้ชื่อว่ามาตรฐานด้านการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ระบบคลาวด์นะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับก็ประกาศออกมาเมื่อปีที่แล้วนะครับจะบังคับใช้อีก สอง ปีหลังจากประกาศก็คือปีหน้านะครับเพื่อให้สอดคล้องกับ Cloud First Policy ของของรัฐบาลนะครับแล้วก็สาเหตุที่ออกมาก็คือแนวโน้มของภัยคุกคามเนี่ยมันมันเติบโตขึ้นเป็นเงาตามตัว แล้วถามว่าใครถูกบังคับใช้บ้างนะครับคำว่าหน่วยงานในในข้อ ห้าเนี่ยคือใครบ้าง แน่นอนครับหน่วยงานรัฐนะครับหน่วยงาน ซี ไอ ไอ นะครับแล้วก็หน่วยงานที่กำกับดูแลนะครับไม่ได้บังคับใช้หน่วยงานที่นอกเหนือจากนี้นะครับแต่ว่าถ้าจะเอา standard ไป apply ใช้อันนี้ก็ไม่ติดนะครับ ถัดมานะครับเพื่อวัตถุประสงค์ก็คือเพื่อลดความเสี่ยงนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีการจัดจัดตั้งคณะกรรมการเพื่อติดตามดูแลสอดส่องนะครับ อันนี้เป็นโครงสร้างของมาตรฐานนะครับจะแบ่งเป็น สอง ส่วน ส่วน governance อ่ากำกับดูแลจะเป็นส่วนสีแดงนะครับ ด้านซ้ายมือจะมีอยู่ สาม ข้อด้วยกันนะครับจะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ security policy อ่าเรื่องของ organization นะครับแล้วก็เรื่องของ compliance นะครับส่วนด้านขวามือของท่านนะครับสีน้ำเงินนะครับจะเป็นในเรื่องของ cloud infrastructure security and operation เรื่องนี้จะค่อนข้างเกี่ยวกับคน operation แล้วก็คนที่ทำทำงานด้านเทคนิคเยอะหน่อยนะครับ เพราะว่าจะมีอยู่ สิบ ข้อด้วยกัน แล้วผมจะมีเขียวเหลืองแดงกำกับด้วยนะครับไอ้เขียวเหลืองแดงเนี่ยคืออะไรนะครับ เขียวเหลืองแดงเนี่ยก็เป็นสิ่งที่จะบังคับว่าข้อไหนเนี่ยควรจะทำนะครับ โดยโดยแบ่งตามผลกระทบด้านความเสี่ยงของ Data หรือระบบสารสนเทศที่อยู่บนคลาวด์นะครับ ซึ่งสามารถ refer ไปที่ มาตรฐานการจัดการคุณลักษณะได้นะครับ ก็มีประกาศไว้อยู่เหมือนกันนะครับพอสมมุติว่าเอาเซิร์ฟเวอร์ขึ้นไปตั้งนะครับ แล้วเราจัดการคุณลักษณะละว่ามีผลกระทบระดับสูง ก็คือสีแดงเราก็มาไล่ดูเลยครับว่าสีแดงต้องทำข้อไหนบ้าง ก็คือสีแดงทำทุกข้อนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือโดยสังเขปนะครับในในแง่ของมาตรฐาน ในมุมของ Fortinet เราเองนะครับ เราก็มีเครื่องไม้เครื่องมือนะครับเข้าไปช่วยในการตอบโจทย์ในแง่ของ Cloud Security เหมือนกันนะครับหลาย ๆ ท่านอาจจะรู้จัก Fortinet ในมุมของ Firewall นะครับ จริง ๆ Fortinet เนี่ยเป็นบริษัท Cyber Security ที่ที่ทำธุรกิจมา ยี่สิบห้า ปีละ บริษัทเป็นบริษัทอเมริกานะครับ ปัจจุบันเนี่ยเรามีportfolio product อยู่ใน portfolio ของเรามากกว่า หกสิบ ตัวนะครับ Forti X X Product FortiGate เป็นหนึ่งในใน Product ของเราก็คือตัว Firewall นะครับ เพราะฉะนั้นบนสไลด์จะสังเกตเห็นได้ว่า เราก็จะมี Product Forti หลาย ๆ Forti นะครับ ไม่ว่าจะเป็น FortiSIEM FortiCNAPP FortiPAM FortiSOAR นะครับ ไปผสมผสานกันเพื่อทำให้การรักษาความมั่นคงปลอดภัยบนคลาวด์เนี่ยมันมันมีความ secure มากยิ่งขึ้นนะครับ ในมุมของ Cloud Security ของเราเนี่ย Fortinet เราเป็น vendor ที่ provide complete cloud security platform นะครับ complete ยังไงได้บ้างนะครับเรา provide ตั้งแต่การพา traffic ของ user ขึ้นไปหาแอปพลิเคชันหรือ Data ที่อยู่บน cloud ไม่ว่าจะเป็น user จะอยู่ที่ campus หรือ branch ต่างๆนะครับ เราก็พาผ่านตัว เอส ดี แวน ขึ้นไปได้ เราเอา เอส ดี แวน ไป connect กับ cloud ได้นะครับ หรือถ้า user อยู่ที่รีโมทเลยนะครับ อยู่ที่บ้าน ร้านกาแฟสนามบิน เราก็พา traffic ของ user ผ่านตัว SASE ที่ชื่อว่า Forti SASE ซึ่งทั้งสองฝั่งเนี่ยเราสามารถทำ policy ได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการตรวจเช็ค authent ต่างๆนะครับ เพื่อ apply policy ให้ user ในระดับที่เท่ากัน ไม่ว่า user จะอยู่ที่ไหนก็ตามอ่ะอันนี้คือพา traffic ของ user ไป แต่ในมุมของ cloud workload เราเองเนี่ย เราก็ต้องทำ secure ด้วย เพราะว่าไม่ใช่แค่ user ที่อยู่ในหน่วยงานเท่านั้น อยู่ในบริษัทเท่านั้นที่จะ access ไป user บาง service นะครับ เป็น online service ก็ต้องมี user จากอินเทอร์เน็ตเข้ามา access ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะดูแลรักษาความปลอดภัยให้กับ workload หรือ service ที่อยู่บน cloud ได้ยังไงบ้างนะครับ มันก็จะมีตั้งแต่ตัว FortiGate ที่เป็น Firewall วี เอ็ม ที่สามารถไป apply บน cloud ได้นะครับ มี FortiWeb หรือ FortiAppSec Cloud ที่เป็น โซลูชันดูแลรักษาความปลอดภัยใน layer ของแอป แล้วก็ เอ พี ไอ นะครับ หรือแม้กระทั่งดูแล workload ที่ชื่อว่า FortiCNAPP เอง เดี๋ยวผมจะมีตัวอย่างให้ดูนะครับ ซึ่งทั้ง สาม ส่วนที่เป็น Cloud Security เนี่ย ผมก็อะไรตามสไลด์หน้าเมื่อกี้เลยก็คือโซลูชันของเราเนี่ย provide ได้ตั้งแต่ Cloud Network Security นะครับ ก็จะมีตัว FortiGate ที่เป็น Virtual Firewall สามารถนำไป deploy ได้บน Public Cloud ได้ Private Cloud ได้นะครับในหลาย ๆ Cloud เพราะฉะนั้นเวลา manage อะไรต่าง ๆ เนี่ยเราใช้ Centralized Management ที่สามารถ manage ได้ทั้งฮาร์ดแวร์ที่มันอยู่ on premise นะครับ V M Firewall ที่อยู่บน Cloud ใช้ template policy เดียวกัน apply ลงไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องไป manage ทีละตัวละนะครับ สามารถ manage ร่วมกันได้ หรือแม้กระทั่งบาง Cloud เนี่ยเรามี Service อย่างเช่น Cloud Native Firewall อ่าตรงนี้เป็น Service ที่ลูกค้าไม่ต้องดูแล Firewall Instance เอง เรื่อง เอช เอ เรื่องการ scale ต่างๆ Fortinet ดูแลให้นะครับ มีหน้าที่ส่ง traffic ไปสแกน แล้วก็บล็อกอะไรก็ว่ากันไป แล้วคิดค่าใช้จ่ายตาม traffic ที่วิ่งเข้าไปสแกนนะครับ อันนี้ก็จะเป็น service ที่ลูกค้าบางทีอาจจะมีคนน้อยนะครับ บริหารจัดการ V M Firewall อาจจะไม่สะดวกนะครับ อยากหาคนมาช่วยดูแลจัดการเรื่องการอัปเกรดอัปเกรดเฟิร์มแวร์อะไรต่างๆ ก็จะเป็น service ตัวนี้นะครับ ถัดมาจาก Network Layer ขึ้นไปบน Cloud เออบนบนแอป N A P I ก็จะมี FortiAppSec นะครับ AppSec Cloud ก็จะมีหลายฟีเจอร์นะครับ ส่วน Cloud Native Firewall อ่า Cloud Native Application Protection Platform หรือ FortiSynapse ก็จะดูแลตั้งแต่ Code Security ไปจนถึง Runtime ที่อยู่บน Cloud นะครับโซลูชันของ Fortinet ขับเคลื่อนด้วย เอ ไอ เหมือนกันนะครับ ปัจจุบันเรามี เอ ไอ ที่เรียกว่า Forti เอ ไอ ออกมาเข้ามาช่วยนะครับในมุมของโซลูชันของเราในหลากหลายแง่มุมนะครับ เราแบ่งเป็น สาม use case หลักๆนะครับ use case ที่ หนึ่ง Forti เอ ไอ Protect นะครับ ในโซลูชันของเราเนี่ยจะมี Threat Intelligence ที่มีเป็น เอ ไอ Power อยู่แล้วนะครับ ปัจจุบันเราเริ่มเอา เอ ไอ เข้ามาสู่ใน Product ของเรา ไม่ว่าจะเป็นการ Control การใช้งาน เอ ไอ นะครับ อย่างเช่น ปัจจุบันเนี่ยมี Copilot อยากจะบล็อก DeepSeek อยากจะบล็อก OpenAI นะครับ เราก็สามารถใช้ policy พวกนี้ control ได้ หรือแม้กระทั่ง เอ ไอ ในการตรวจจับ attacker ที่มีความซับซ้อนเยอะๆนะครับ บางทีอาจจะ signature base ไม่พอ ต้องใช้ เอ ไอ เข้ามาช่วยในการจับนะครับ ก็จะอยู่ใน เอ ไอ Protect ในมุม เอ ไอ Assist นะครับ โดยเฉพาะคนที่ทำ operation ศูนย์ SOC ศูนย์ NOC ต่างๆ เนี่ยเราจะมีคล้ายๆ ChatGPT อยู่ใน Product ของเรา ยกตัวอย่างเช่น เราอยากจะ query ข้อมูลอะไรต่างๆ อยากจะดู log อยากจะดู meaning ของ ไอ พี ของ host ปกติก่อนหน้านี้เราอาจจะต้องเข้าไปดิวดาวในในหน้า portal แล้วเอาข้อมูลไป search หลาย ๆ รอบนะครับ กว่าจะได้ข้อมูลอะไรบางอย่างเนี่ยก็ใช้เวลาเป็นหลาย ๆ สิบ นาทีเป็นชั่วโมง หลาย ๆ ชั่วโมง กว่าจะ solve case case หนึ่งได้นะครับ ปัจจุบัน เอ ไอ Assist จะเข้ามาช่วยตรงนั้นนะครับ เริ่มตั้งแต่การ config เลย เราโยนไดอะแกรมให้ เอ ไอ Assist เอ ไอ Assist gen template gen script ในการ provisioning ให้นะครับ operation ไปแล้วมี log อะไรต่างๆ ขึ้นมาเกิด incident อะไรอะไรต่างๆนะครับ ใน incident มันก็จะมีข้อมูลนะครับ ไอ พี พฤติกรรมอะไรต่างๆ ทีนี้ถ้าผู้บริหารถามว่าเกิดอะไรขึ้น บางทีเราอาจจะต้องไปเขียนเรียงความใช่ไหมครับว่าไปไปแปลสารก่อน ไอ พี คืออะไร User คืออะไร แล้วค่อยสรุปให้ผู้บริหาร สาม บรรทัด ปัจจุบันเราสั่ง เอ ไอ บอกว่าสรุปสำหรับ Executive ให้หน่อย เขาก็จะ list ออกมาให้ รวมไปถึงแนะนำว่าควรจะแก้ไขยังไง เอ ไอ ก็จะ list มาเป็น step by step ให้เลยนะครับ อันนี้ในมุมของ เอ ไอ Assist ส่วน เอ ไอ Secure เอ ไอ อันนี้ปัจจุบันเนี่ยเริ่มมีการเอา เอ ไอ มา deploy ใน Data Center ของตัวเอง เพื่อทำเป็น private เอ ไอ นะครับ เพราะฉะนั้นการมี เอ ไอ เนี่ยการใช้งาน เอ ไอ ในองค์กรเนี่ยมันก็จะมีความเสี่ยงหลาย ๆ อันอยู่ ก็สามารถเข้าไปดูในอย่าง OWASP เอ ไอ ก็ได้นะครับ ก็จะมีความเสี่ยงในหลาย ๆ factor อยู่เหมือนกันนะครับ ในมุม Secure เอ ไอ เนี่ยเราก็จะมีโซลูชันหลากหลายโซลูชันเข้าไปดูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการ access ในเรื่องของการป้องกัน prompt injection ในเรื่องของการป้องกัน Data ที่จะวิ่งเข้าออก เอ ไอ System นะครับ ก็จะอยู่ในตัว Secure เอ ไอ นะครับโอเค ผมพามาดู use case ใน Cloud Security นะครับ Network Layer เราเรา Secure ยังไงได้บ้าง use case ที่หนึ่งนะครับ Secure into and out of the cloud ความหมายก็คือ traffic ที่วิ่งเข้าออก cloud เราเอาเซิร์ฟเวอร์เราเอาแอปไปตั้งอยู่บน cloud นะครับ traffic ที่จะวิ่งเข้าออก cloud เราต้อง secure ขาเข้าใคร access เข้าไปบ้าง ได้รับอนุญาตหรือเปล่า มีความปลอดภัยไหม เป็น user ที่ถูก compromise ไหมนะครับ เราต้องตรวจสอบ ขาออกเซิร์ฟเวอร์ที่ deploy อยู่แน่นอนครับ ต้องวิ่งออกมาอินเทอร์เน็ตเพื่ออะไรครับ เพื่ออัปเดต เพื่อเช็ค license อ้าวแล้วมีโดเมนแปลกประหลาดที่เซิร์ฟเวอร์ตัวนั้นไปติดต่อหรือเปล่าอ่าถ้ามีควรจะต้องจัดการ เพราะว่าเซิร์ฟเวอร์อาจจะถูก compromise ละ อันนี้คือขาเข้าขาออกนะครับ ถัดมา security in the cloud ใน cloud เองนะครับ เริ่มเริ่มต้นขึ้นไปอาจจะมีอยู่อยู่วงหนึ่งอาจจะอยู่ใน network เดียวกันไม่ได้สำคัญอะไรมากนะพอเริ่มย้ายขึ้นไป step สอง step สามนะครับมี system เยอะมากๆนะครับอาจจะแบ่งเป็นหลาย network หลาย วี พี ซี หลาย VNet แล้วอยากจะ secure เพราะว่าในระหว่าง subnet ในระหว่าง system ด้วยกันเนี่ยการคุยกันเนี่ยเราไม่สามารถให้คุยกันตรงๆได้ เราต้องมีการ control policy นะครับเพราะฉะนั้นก็จะเป็น use case ในแง่ของ secure in the cloud นะครับถัดมา secure across cloud นะครับมีหลาย ๆ cloud เราอยากจะ secure ยังไงได้บ้างนะครับ database อาจจะอยู่ cloud A นะครับ web app อาจจะอยู่ cloud B เอ พี ไอ อาจจะอยู่ cloud C สาม component นี้จะคุยกันเราจะคุมยังไงได้บ้าง อันนี้ secure across cloud แล้วก็ secure transit network นะครับปัจจุบันเนี่ย cloud public cloud เขาจะมี transit network ของเขาเพื่อเชื่อมต่อในระหว่าง subnet หรือระหว่าง วี พี ซี อยู่แล้วนะครับ เราสามารถเอา FortiGate วี เอ็ม เนี่ยเข้าไปปลักกับตัว network เหล่านั้น เพื่อทำให้การ secure ระหว่าง subnet ระหว่าง วี พี ซี เนี่ยมันมันทำ policy ได้นะครับ ตัว FortiGate ซี เอ็น เอฟ หรือ FortiGate วี เอ็ม ที่สามารถไป deploy บน cloud ได้สีน้ำเงินนะครับ ก็จะเป็น Core โอ เอส เดียวกับ FortiGate Hardware ที่เป็น leader ในในตลาดอยู่แล้วนะครับ ในแง่ของ Security ในแง่ของการทำ Centralized Management สามารถทำได้ร่วมกัน มี เอ ไอ เหมือนกันนะครับ ที่สำคัญนะครับ เรา Deep Integrate เข้าไปใน Cloud ด้วย ความหมายก็คือพอเรา integrate เข้าไปบนบน Cloud แล้วเนี่ย เวลามี workload ใหม่ๆโผล่ขึ้นมาเนี่ย มันจะได้รับ policy แบบ automatic แบบ dynamic นะครับ โดยที่เมื่อก่อนเนี่ยเวลามีเซิร์ฟเวอร์ขึ้นมาตัวหนึ่งเราอาจจะต้องไปบอก Security ว่าทำ policy ให้กับเซิร์ฟเวอร์ตัวนี้ให้หน่อยนะครับ ปัจจุบันเราทำ Dynamic แบบนั้นเพื่อ track นะครับ สมมุติว่ามีเว็บเซิร์ฟเวอร์โผล่ขึ้นมาใหม่ตัวหนึ่งสองตัว policy จะถูก apply โดยอัตโนมัตินะครับ ตรงนี้เราสร้าง policy ไว้ก่อนตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับตัว FortiGate วี เอ็ม อยู่ใน leader ของ Gartner ทั้งฟีเจอร์ที่เป็น Hybrid Mesh Firewall ที่ออกมาปีนี้นะครับ แล้วก็ตัว เอส ดี แวน เราก็อยู่ใน leader มาหลายปีติดต่อกันนะครับ สามารถ deploy across cloud ได้นะครับ use case ในมุมของการนำไปใช้ในในแง่ของ standard ก็คืออย่างเช่น อย่างเคสเคสในการแบ่งแยกในเครือข่ายนะแน่นอนครับ ผู้ให้บริการเขาก็ต้องมีการแบ่งแยกผู้ใช้แต่ละรายอยู่แล้วว่าไม่ให้ network มันถึงกัน แต่ว่าในองค์กรเดียวกันเนี่ยอาจจะมีหลาย department ถ้าเราอยากจะแบ่งแบบนั้นเนี่ยเราก็สามารถใช้ FortiGate วี เอ็ม เข้าไปซอยย่อยว่า หนึ่ง department หนึ่ง virtual firewall สามารถทำได้นะครับ ในมุมของอตัวมาตรการการเข้ารหัสแน่นอนครับ มันก็คือพวก วี พี เอ็น พวก encrypted tunnel ต่างๆ มันก็basic ธรรมดาทั่วไป Public Cloud ก็มี แต่ว่าสิ่งสำคัญปัจจุบันที่จะไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือเรื่องของควอนตัมนะครับ เพราะว่ามันมันเริ่มมีคำศัพท์ที่ชื่อว่า harvest now decrypt later ความหมายก็คือการ traffic ที่ถูก encrypt ปัจจุบันเนี่ยเก็บไว้ก่อน collect ไว้ก่อน พอควอนตัมมาแกะทีเดียวเห็นหมดนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะป้องกันเหล่านี้ได้ยังไงได้บ้าง ในขณะเดียวกัน standard ต่างๆเนี่ยมันยังไม่ final นะครับ ยังไม่ไม่สิ้นสุดกำลัง transform กันอยู่นะครับ จาก อาร์ เอส เอ ไปเป็น standard ไหนก็ว่ากันไป แต่ก็จะมีบาง vendor อย่างเช่น Fortinet เนี่ยมีฟีเจอร์ออกมาให้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นบน FortiGate ที่ใครใช้งานอยู่นะครับเวอร์ชันเจ็ดจุดหก รองรับการ Set up วี พี เอ็น ที่ใช้เหมือนกับว่า Quantum Safe Protocol ได้เลยนะครับ ไม่มีlicense เพิ่มนะครับ ซึ่งปัจจุบัน Vendor Fortinet แล้วผมยังไม่เห็น Vendor อื่นนะครับ บน FortiGate นะครับ วี เอ็ม เนี่ยเราสามารถ turn on ให้มันเป็น ซี ที เอ็น เอ Application Gateway ได้เพื่ออ ย้ายจาก วี พี เอ็น ขยับจาก วี พี เอ็น เนี่ยอัปเกรดขึ้นไปเป็น Zero Trust Network Access ความหมายก็คือเดิมทีเนี่ย วี พี เอ็น เนี่ยมี agent มี username password อย่างมากก็ multi factor authentication ก็ทะลุเข้าไปนะครับล็อกอินได้ทะลุเข้าไป ทีเนี้ยความปลอดภัยมันไม่มีนะเพราะว่าแฮกเกอร์สามารถดาวน์โหลด agent จากที่ไหนก็ได้นะครับทำ social engineer ขโมย username password มา bypass เอ็ม เอฟ เอ ล็อกอินได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้น ซี ที เอ็น เอ จะไม่ปิด gap ตรงนี้ ก่อนที่จะอนุญาตให้ access เนี่ยจะเช็คเครื่องก่อนว่าเป็น managed device หรือเปล่า device posture หรือสุขภาพของ device มีความปลอดภัยไหม โอ เอส อัปเดตหรือเปล่า อันนี้คือ ซี ที เอ็น เอ เราสามารถ turn on ขึ้นมาทำงานร่วมกับ FortiGate ที่เราใช้งานอยู่ได้นะครับทั้ง on premise บน cloud นะครับไม่ว่าจะ access ไปที่ไหน เราสามารถทำให้มันมี security level เท่ากันได้ ยกตัวอย่างเช่นนาย A นะครับนายพิเศษ วันนี้ device อาจจะเป็น device ที่บ้านนะครับจะ access แอปอ่าอาจจะ access critical app ไม่ได้นะครับ access ได้เฉพาะแอป ลาแอป เอช อาร์ อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับผม ในมุมของแอดมินก็ต้องมีการดูแลเป็นพิเศษนะครับ ในข้อกำหนดก็บอกไว้อยู่เหมือนกันนะครับ ว่าต้องต้องมีการ log นะครับ log สำหรับแอดมินเนี่ยจะมีความพิเศษอยู่นิดนึงเวลาแอดมินรีโมทเข้าไป config server บน cloud service บน cloud หรือแม้กระทั่ง FortiGate วี เอ็ม ที่อยู่บน cloud เนี่ยต้องถูกมอนิเตอร์นะครับว่าอาจจะถูก record เป็นวิดีโอไว้ด้วยนะครับ แล้วก็มีการ monitor command สำคัญสำคัญนะครับ ถ้ามีการทำ factory reset delete file system อะไรบางอย่างเนี่ย block command ไว้อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นปัญหาเรื่องของการแชร์ password มันจะหายไปนะครับ เราก็จะเห็นนะครับว่าใครล็อกอินเข้ามาทำอะไรยังไงบ้างนะครับ พอ logout เสร็จไปปุ๊บ check out เสร็จไปปุ๊บ password ถูกเปลี่ยนทันที เราไม่ต้องมาจำ password ละนะครับ PAM จะเข้ามาช่วยตรงจุดนี้นะครับผม โอเค เมื่อกี้ network แล้วขยับมาเป็น Web App and เอ พี ไอ Protection นะครับ ในมุมของ Application Security ก็จะมี use case อยู่ สี่ use case หลักๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทำ Web Protection นะครับ ตาม OWASP Top สิบ หรือ Detect Zero Day Unknown Attack บน Web Traffic เอ พี ไอ Discover and Protection นะครับ จริงๆ การใช้งาน เอ พี ไอ เองเนี่ย ตาม practice ที่ดีมันควรจะมีการทำ document ทำ structure ไว้ พวก Open เอ พี ไอ อะไรพวกนี้นะครับ แต่ว่าหลาย ๆ ที่เนี่ยอิสระนะครับ ใครอยากใช้อะไรก็ใช้ ทีนี้คนกำกับดูแลเรื่อง Security อยากจะรู้ว่ามีการใช้งานอะไรบ้าง ผิดปกติไม่ผิดปกติยังตรงไหนเนี่ย ก็สามารถเอาตัว เอ พี ไอ Security ไป Discover แล้วก็ทำ Security ให้กับมันได้นะครับ พอมี traffic ทั้ง เอ พี ไอ ทั้งเว็บเข้ามาเนี่ย เราก็ต้องทำการ Analytics นะครับ และที่สำคัญส่วนสุดท้ายก็จะเป็น Bot Mitigation ปัจจุบันเนี่ย bot มันเนียนมากนะครับ ใช้วิธีการแบบ basic basic เนี่ยตรวจจับไม่ได้เลยนะครับ เราต้องมีกลไกในการที่จะ detect bot แล้วก็จัดการ bot ที่เป็น bad bot ออกไปนะครับ โซลูชันตรงนี้จะชื่อว่า FortiWeb ถ้าเป็น V M จะชื่อว่า FortiWeb V M แต่ถ้าเป็น Cloud ที่เป็น SaaS จะชื่อว่า FortiAppSec Cloud ตัวนี้จะเป็นเอาง่ายๆเป็น Web Application and A P I Protection หรือ WAAP นะครับ ซึ่งในตัวนี้ก็จะมีฟีเจอร์อยู่หลากหลายนะครับ ไม่ว่าเป็น Web App Firewall นะครับ C D N DDoS Global Load Balancer นะครับ Bot Mitigation Dynamic Application Scanning ด้วยนะครับ ก็คือสแกนเว็บไซต์ของตัวเองแล้วทำ policy ขึ้นมาป้องกันแบบอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ส่วนสุดท้ายก็จะเป็น Threat Analytics ที่มี A I Machine Learning เป็น background นะครับ ผมเอาตัวอย่างมาให้ดูว่าเวลาใช้ A I Machine Learning บน FortiWeb หรือ AppSec Cloud เนี่ยในการ discover แล้วก็ทำ protection บน A P I Traffic เนี่ยก็สามารถมาจูนพวกโมเดลต่างๆ ได้นะครับ A I Machine Learning ก็จะ learn ตลอดเวลาว่า traffic ไหนมันเป็น good เป็น bad หรือเป็น abnormal behavior บ้างนะครับ เราก็สามารถ turn on policy จากจากสิ่งที่ A I learn มาได้นะครับ มันก็จะช่วยช่วยลดเวลาในการ tuning policy นะครับ ส่วนสุดท้ายที่เป็น Cloud Native Application Protection Platform เนี่ย อันนี้เป็นส่วนสำคัญ เพราะว่าจากสอง สอง solution เมื่อกี้ มันจะเป็น secure ใน layer ของ traffic นะครับที่เป็น network layer แล้วก็ app layer ที่วิ่งเข้าออกระหว่าง workload แต่ตัว workload เองก็ต้องมีการดูแลรักษาความปลอดภัยด้วยด้วยโซลูชันตัวนี้นะครับ workload ในหลาย ๆ cloud ตัวนี้จะกลุ่มจากในทุกๆคอนโซลของ cloud เข้ามาอยู่ในคอนโซลเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราจะ track resource ที่อยู่บน cloud เนี่ยเรา track จากตัวนี้ได้นะครับ เราจะเห็นได้เลยนะครับว่ามี resource อะไรบ้างมากน้อยแค่ไหน มีความเปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหนนะครับ มีการ config ผิด policy มีช่องโหว่นะครับ หรือว่ามี abnormal behavior มากน้อยแค่ไหนจากตัว Synapse นะครับ ถัดมาทุก log activity log ที่อยู่บน cloud เนี่ยเราใช้ A I machine learning ในการ learn นะครับว่าสิ่งไหนเป็น abnormal behavior สิ่งไหนเป็น risky behavior สิ่งไหนเป็น malicious behavior เราก็จะ flag และ alert แบบ real time ให้เลยนะครับ โดยที่การเขียน rule เนี่ยเป็น optional นะครับ คนคนเขียนคนทำ correlation จะรู้ดีว่าการเขียน rule เนี่ยเป็น nightmare เป็นฝันร้ายมากนะครับ ถ้าเขียนไม่ครบก็ detect ไม่ได้นะครับ ส่วนสุดท้ายในแง่ของการ operation เพื่อทำให้ flow การ operate เนี่ยมันมัน seamless นะครับ ตัว Synapse ก็จะเข้ามาช่วยจุดนั้น ผมพามาดูตัวอย่างนะครับ Product นี้ชื่อว่า FortiSynapse นะครับ ซึ่งจะรวมฟีเจอร์ต่างๆ เข้ามาอยู่ในแพลตฟอร์มเดียวกันนะครับ พอมีอะไรผิดปกติก็สามารถ integrate ไปกับ Solution Automation อย่างตัว SOAR ได้นะครับ เพื่อทำ Automate Action นะครับ ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าเราทีมที่ดู Compliance อยากจะเช็คว่า Cloud Workload มี Configuration ที่ ผิด policy หรือเปล่า เราสามารถใช้ฟีเจอร์ที่ชื่อว่า ซี เอส พี เอ็ม ในการตรวจเช็คได้ เราสามารถอะไรตามมาตรฐานได้ไม่ว่าจะเป็น ไอ เอส โอ NIST CIS ต่างๆ เพื่อตรวจดู workload ที่อยู่บน cloud นะครับ ตรงนี้ก็จะมีสกอร์นะครับ มีกราฟบอก มี dashboard บอกนะครับ ถัดมา Cloud Workload Protection นะครับ เราดู behavior workload ที่อยู่บน cloud นะครับ พอเวลาเรา ingest information เข้ามานะครับ ตัว FortiSynapse เนี่ยก็จะใช้ เอ ไอ ในการทำ baselining auto correlation แล้วก็วาดภาพตรงนี้ออกมาให้ แล้วก็ก็ snap ทุกๆ ชั่วโมงเลยนะครับว่า cloud เราเปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหนนะครับ เวลามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเนี่ยเราสามารถจำไปช่วงเวลาที่มันเกิดปัญหาได้เลยนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างของ alert ที่เกิดจากการทำ automate correlation นะครับ alert บอกว่ามี compromise เอ ดับเบิลยู เอส key นะครับเพราะว่า cloud service อย่างเช่น เอ ดับเบิลยู เอส เนี่ยเป็น public service อยู่แล้ว ใครก็สามารถ access เข้าไปได้ ทีนี้เราจะรู้ได้ไงว่า เอ ดับเบิลยู เอส key ที่เรา assign ไปให้ทีม developer หรือ DevOps เนี่ยมันหลุดไปหรือเปล่านะครับตัว FortiSynapse นะก็จะคอยช่วย monitor ให้ เพราะว่าเขาก็จะดูเลยนะครับว่า เอ พี ไอ ที่ล็อกอินเข้ามาโดย credential นี้เนี่ยมีการใช้งานผิดผิดปกติหรือเปล่านะครับ Account ไหน Effect บ้าง แล้วก็มี support fact อะไรบ้าง แล้วก็มี เอ ไอ assist เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เข้ามาช่วยนะครับ Identity and Entitlement Management นะครับ หรือตัว คิม ตัวนี้ก็จะดูนะครับว่าบน Cloud Account เนี่ยเรา assign ให้ทีม Developer กี่ entitlement แล้วมีใช้มากน้อยแค่ไหนนะครับ ถ้าไม่ได้ใช้เยอะๆ แสดงว่าเรา assign เกินอ่ามันก็จะบอกว่าเป็น excessive entitlement นะครับ มันก็จะมีกราฟบอก รวมไปถึงสามารถมีเข้าไปดู remediation action ได้ว่าเราทำแบบไหนเนี่ยมันจะช่วยลดความเสี่ยงเหล่านี้นะครับ ก็จะอยู่ในโมดูลที่ชื่อว่าตัว คิม ตัวนี้นะครับ อย่างยกตัวอย่างตัวนี้นะครับ มีหนึ่ง account เนี่ยสามารถทำ action ได้กับ สี่สิบ service แล้วพอไปดู entitlement ในทุกๆ service แล้วเนี่ยรวมกันได้ แปด เจ็ดแสนกว่านะครับ อันนี้เป็นความเสี่ยงมาก ๆ เลยนะครับ ปกติไม่มีถ้าเราไม่มีอะไรมามอนิเตอร์เนี่ยเราก็จะไม่เห็นพวกนี้เลยนะครับ ดูเรื่อง inventory ทะเบียนทรัพย์สิน cloud workload มากน้อยแค่ไหน เราดูได้จาก Synapse นะครับดูเรื่อง log การบันทึกเหตุการณ์อะไรต่างๆเนี่ยจาก multi cloud เนี่ยก็ดูได้จาก Synapse เลยนะครับ การจัดการช่องโหว่นะครับในการไม่ไม่ว่าจะเป็นช่องโหว่ใน host ช่องโหว่ใน container image ต่างๆ ก็ดูได้ได้จาก vulnerability management feature นะครับเราสามารถฟิลเตอร์ทำ priority ได้ เพราะว่าบางทีช่องโหว่มาเป็นพันๆเนี่ยเราไม่มีเวลาที่จะไป scrub มันหมดได้ได้ในช่วงเวลาสั้น เราก็ต้องทำ priority นะครับว่าจะจัดการตัวไหนก่อนที่มีความเสี่ยงที่สุดนะครับในมุมของการพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับ Secure Development Policy เนี่ยก็จะสามารถ integrate FortiSynapse เข้าไปใน ซี ไอ ซี ดี pipeline ได้ ตั้งแต่โค้ดไปจนถึง running เลยนะครับ เวลาเกิดเหตุการณ์ incident ต่างๆเนี่ยก็สามารถ integrate ตัว SOAR เพื่อทำ automate action ได้ตามที่ playbook ที่เรา define ไว้นะครับอย่างเช่น พอเกิดเหตุการณ์อะไรต่างๆ ปุ๊บ ส่ง alert เข้าไปใน Slack ถามแอดมินว่าจะทำ action อะไรบ้าง stop instance stop and snapshot เพื่อทำ forensic ทีหลัง อะไรแบบนี้ก็สามารถ define ได้นะครับ Key takeaway นะครับหนึ่งนาทีสุดท้ายนะครับ ก็ Fortinet เป็น complete cloud security platform ที่ provide comprehensive สำหรับ multi cloud นะครับ เราสามารถนำโซลูชันของ Fortinet เนี่ยไป apply ได้กับหลาย ๆ cloud โดยเราสามารถทำ security policy ให้มันเทียบเท่ากันในแต่ละ cloud ได้นะครับเบื้องหลังของเทคโนโลยีก็ใช้ เอ ไอ Machine Learning เข้ามาช่วย เพราะฉะนั้น manual task มันก็จะลดลงนะครับ ในมุมของ cloud spending อะไรต่างๆเนี่ยเราก็มีโมเดลที่ที่ตอบโจทย์นะครับ แล้วก็solve ปัญหาที่อยู่ด้านซ้ายมือนะครับ สุดท้ายท้ายที่สุดสไลด์สุดท้ายนะครับ ถ้าสำหรับท่านที่มีการใช้งาน Cloud Public Cloud อยู่แล้ว แล้วอยากจะทำ Cloud Security Assessment เพื่อดูว่า Cloud ที่ใช้อยู่ปัจจุบันนี้มีความเสี่ยงอะไรบ้าง หรือใครที่สนใจเรื่อง Compliance นะครับ อยากจะดูว่า Cloud Configuration เนี่ยมี compliance violation มากน้อยแค่ไหน ตาม standard ที่เราสนใจเนี่ยก็สามารถ request ผ่านตัว free Cloud Security Assessment ตรงนี้ได้ ก็สำหรับวันนี้หวังว่าทุกท่านจะได้รับความรู้แล้วก็โซลูชันของ Fortinet ไปนะครับ ก็ขอบคุณมากครับ